อันโตเกียวนี่เปิ้น แต่นะเปิ้นเป็นอันนี้ดีแต่เนาะ เปิ้นคิด
ครับ ก็ นำเป็นที่ทราบผู้ค้านะครับร้านค้าต่างๆให้ทราบถึงอาจจะต้องออกจากงานนะครับอาจจะนะครับแต่ณวันนี้ก็ยังไม่มี ท่านผู้การจังหวัดนะ พวกเราก็ทำงานกันอย่างเข้มข้นแล้วก็ จะ เข้าไปพูดคุยกับผู้ประกอบการร้านค้าประมาณ100 แห่งจะให้ความช่วยเหลือทั้งในส่วนของนายจ้างลูกจ้าง เพื่อที่จะนำมาพูดคุยใน
นะคะ ทีนี้เรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนค่ะท่านใดมีข้อคำถามจะเรียนถามไปที่
ครับ เรายังไม่ได้รับการร้องขอใดๆจากพนักงานลูกจ้าง
รองผู้ว่าการตลาดบัวตวงประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตรงนั้นเขาจะไม่มีลูกจ้าง แต่ถ้าว่ารายไหน สถานประกอบการ
ก็คือการหางานให้นะครับ มีตำแหน่งงาน แล้วก็เอาไปรองรับในส่วนที่
ช่วยเหลือในด้านต่างๆนะคะถ้าเกิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยคือขณะนี้เนี่ยในสถาน
ที่เขาจะขอหยุดกิจการชั่วคราวนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยกฎหมายก็กำหนดว่าทางวินัยลูกจ้างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดประเด็นปัญหาต่างๆเหล่านี้
มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ มีไหมคะเดี๋ยวอาจจะนอกรอบค่ะเรียนเชิญ
พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะผู้ใช้แรงงาน ห่วงใยนะครับในสถานการณ์ ลักษณะอย่างนี้ บรรเทาแก้ไขปัญหา ในทุกๆมิตินะครับ ในที่ประชุมแห่งนี้เราก็มี ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้การนำของท่าน ผู้ว่าการจังหวัดท่านประจน ปรัชกุลนะครับก็มีความห่วงใยสถานการณ์ ก็ได้มอบหมายให้ หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานซึ่งประกอบด้วยสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานสำนักงานประกันสังคมสำนักงานจัดหางานจังหวัด และก็หน่วยงานอื่นๆนะครับเข้าไปดูแล แก้ปัญหาช่วยเหลือ ทั้งในส่วนของผู้ประกอบการ นายจ้างลูกจ้างนะครับที่ ประสบปัญหานะครับ ก็ต้องเรียนว่า พวกเราเข้าใจนะครับว่าจากสถานการณ์โควิดต่อเนื่องกันมา ก็ส่งผลกระทบในเรื่องของความเป็นอยู่ในเรื่องของงานในเรื่องของรายได้ ของผู้ประกอบการ ซึ่งแน่นอนครับว่าส่วนของผู้ประกอบการเอง ก็จะต้องแสวงหาแนวทางที่ ดีที่สุดนะครับเพื่อให้กระทบกับ กิจการแล้วก็คนรอบข้างน้อยที่สุด ซึ่งณวันนี้ทางห้างหรือศูนย์การค้าพรอมเมนาดา ก็ได้ประกาศปิดเป็นการชั่วคราวนะครับตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งในส่วนของ ผู้ค้าที่อยู่ภายในศูนย์การค้าก็ประมาณสัก100 รายนะครับ แล้วก็มีพนักงานอยู่ประมาณ 200-300 ราย ในส่วนของร้านค้าในห้างนะครับในส่วนของพนักงานของบริษัทก็มีอยู่ 42 ราย ในส่วนของพนักงานของบริษัทของศูนย์การค้าเอง ทางบริษัทศูนย์การค้าก็ยืนยันนะครับว่ายังจ้างต่อนะครับยังจ้างต่อโดยให้ work from home ในส่วนของร้านรวงต่างๆและก็พนักงานอีก 200-300 ชีวิต ในวันสองวันนี้นะครับ ทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดก็จะเข้าไป พบปะพูดคุยกับ ทางผู้ประกอบการย่อยนะฮะที่เคยค้าขายอยู่ในห้าง เพื่อที่จะ สอบถามข้อมูลในเรื่องของทั้งนายจ้างและลูกจ้างนะครับเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาช่วยเหลือต่อไป ซึ่งก็ต้องเรียนว่าตามนโยบายของรัฐบาล ภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร รวมทั้งท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้น อำนาจหน้าที่ของส่วนภูมิภาคก็คือจังหวัดโดยผู้การจังหวัดแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการกระทรวงแรงงานทั้งหมดนะครับที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เราก็จะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างดีที่สุดครับ
บอกเมื่อวานเนี้ยวันนี้ปิดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เรื่องของการลงทุนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของศูนย์การค้าเนี่ยใช้เงินลงทุนจำนวนมหาศาลนะครับทั้งเรื่องที่ดินอาคารสิ่งปลูกสร้างต่างๆก่อนที่จะมีการเปิดประกอบการ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่า ในการที่จะตัดสินใจหยุดชั่วคราวก็ดีหรือจะเริ่มใหม่เมื่อไหร่ก็ดีก็คงจะต้องมีการพูดคุย ถึง นายทุนตัวจริงนะครับหรือเจ้าของตัวจริงซึ่งทราบว่าเป็นชาวต่างประเทศ นะฮะในส่วนของกรรมการผู้มีอำนาจณวันนี้ก็มีทั้งคนไทยและก็คนต่างประเทศ ผมเชื่อว่า บรรดาสิ่งปลูกสร้างอาคารสถานที่ต่างๆรวมทั้งที่ดินณปัจจุบันที่ตั้งของศูนย์ค้าเนี่ย มูลค่ามหาศาลนะฮะเขาคงไม่ปล่อยให้รกร้างนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในการที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยผมเชื่อว่าคงมีการพูดคุยกันนะฮะแต่อาจจะยังไม่ได้เปิดเผยเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังเป็นจังหวัดที่เป็นที่ต้องตาต้องใจของทั้งนักท่องเที่ยวและนักลงทุน นะครับในเร็วๆวันนี้คงจะมีข่าวดีนะครับที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ครับสำหรับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ก็มีที่ทำการส่วนแยกนะครับอยู่ที่ห้างอยู่ที่ศูนย์ค้าพรอมเมนาดา ซึ่ง สถานที่การเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีการเตรียมการแต่เนิ่นๆนะครับเพราะว่าจะต้องเคลื่อนย้าย ยุทโธปกรณ์หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือนะครับในระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายซึ่งจะต้องรอบคอบและระมัดระวัง เพราะว่า อาจจะเกิดความเสียหายได้ และที่สำคัญก็คืองานบริการประชาชนเป็นเรื่องสำคัญเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงใหม่น่าจะได้เตรียมแผนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อาจจะต้องกลับมา เปิดทำการให้บริการที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่อยู่ใกล้ๆกับสนามท่าอากาศยานเชียงใหม่ นะครับส่วนรายละเอียดเรื่องนี้ ก็เดี๋ยวจะประสานกับผู้กำกับ ตรวจคนเข้าเมืองอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับท่าน
ไฟก็ดี ก็ต้องเรียนว่าทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบในส่วนของตัวเอง ผู้ใช้บริการก็ต้องมีหน้าที่จ่ายค่ากระแสไฟ เพราะว่าค่ากระแสไฟเขาก็ลงทุนนะครับทางการไฟฟ้าก็ลงทุนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีหนี้นะฮะก็เป็นหน้าที่ที่ลูกหนี้จะต้องไปชำระ ถ้ามีการติดตามทวงหนี้แล้วถ้ามีการเพิกเฉยแน่นอนฮะก็ต้องตัดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้นะทั้งน้ำทั้งไฟ ทีนี้เมื่อ สถานที่สถานประกอบการ ถูกระงับการจ่ายกระแสไฟก็ดีน้ำก็ดีนะ ก็มีความจำเป็นที่ต้องปิดตัวเหมือนกันนะครับสถานที่ทุกแห่งจำเป็นที่จะต้องใช้ ทั้งน้ำและไฟ เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้แต่ในเบื้องต้นต้องเรียนว่า ในภาพรวมนะผมเรียนในภาพรวมว่า ทางบริษัทเองนะครับศูนย์ค้านะฮะก็ประสบ ภาวะทางเศรษฐกิจนะครับ ก็อาจจะมีเรื่อง ของน้ำเรื่องของไฟบ้างนะครับ ถึงจำเป็นที่จะต้องปิดเป็นการชั่วคราวครับ
เพราะฉะนั้นลูกจ้างก็ยังคงทำงานตามปกติอยู่นะครับนะฮะซึ่งขณะนี้เนี่ยเราก็ติดตามสถานการณ์โดยเฉพาะ ในส่วนของลูกจ้างในส่วนของร้านค้านะครับซึ่งก็จะได้นัดหมายในการที่จะชี้แจงทำความเข้าใจกับทางทุกร้านค้าต่อไปนะครับในการดูแลลูกจ้างนะครับซึ่งขณะนี้ทราบว่าลูกจ้างเนี่ยหนึ่งของห้างเนี่ย ไม่ได้หยุดงานยังทำงานปกติ ในส่วนของลูกค้านะครับ ร้านค้าต่างๆในห้างเนี่ยก็ร้านค้าต่างๆนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาขา นะครับมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เชียงใหม่นะครับก็โยกพนักงานไปทำงานอย่างสาขาต่างๆนะครับขณะนี้นะครับก็รอที่จะให้ในส่วนของทางห้างเนี่ยได้มีการแก้ไขปัญหาในส่วนของทางห้างนะครับและก็สามารถที่จะมาเปิดกิจการใหม่ได้ต่อไปครับ
แล้วอย่างในกรณีร้านค้ารายย่อยที่ไม่ใช่ร้านหลักๆอย่างเช่นร้านที่เป็นแบรนด์หลักอะนะคะอย่างเช่นมันจะมีร้านขายอาหารตามสั่งร้านอาหารบางร้านที่เป็นร้าน ที่ตั้งออกมาแยกต่างหากเนี่ยค่ะแล้วก็คือเขาได้รับความเสียหายจากการที่เขาสต็อกของเนี่ยค่ะคือตอนนี้เนี่ยจะแนะนำให้เขาทำยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เรายังไม่ได้พบกับทางร้านค้าย่อยๆนะครับว่าทางร้านค้าย่อยๆนั้น เขามีความเดือดร้อนมีความเสียหายอย่างไรบ้างนะครับนะฮะซึ่งก็ได้คุยกับทางห้างนะครับว่า ขอให้ทางห้างได้มีการนัดหมายนะครับทางร้านเพื่อที่จะพูดคุยกันถึงประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราได้ทราบประเด็นปัญหาก็คิดว่าคงจะ ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับลงไปช่วยเหลือนะครับ
เพราะว่าในเบื้องต้นตอนนี้ร้านค้า ก็ยังปิด
ในส่วนของร้านค้าย่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ทราบเนี่ยเขาจะดำเนินกิจการของเขาเองจะไม่มีพนักงานลูกจ้างนะครับนะฮะซึ่งก็ตรงนี้เนี่ยในส่วนของการที่ทางร้านไม่สามารถที่จะเปิดได้หรือต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างไรเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องคุยกันว่ามีหน่วยงานไหนที่จะช่วยเหลือได้ในส่วนตรงนี้นะครับนะฮะก็เรียนฝากนะครับว่าถ้าเกิดทราบว่าตรงไหน หมายถึงว่ามีความเดือดร้อนอย่างไรก็จะใช้ หน่วยงานของกระทรวงแรงงานเป็นตัวประสานก็ได้ครับยินดีที่จะประสานให้นะครับแต่อาจจะถ้าเกิดอยู่นอกภารกิจหน้าที่ก็จะประสานอีกครั้งหนึ่งนะครับครับ 75% ในช่วงของการหยุดกิจการชั่วคราวนั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิด หนึ่งมีการหยุดกิจการชั่วคราวหรือถ้าเกิดปัญหาพนักงาน ไม่ได้รับค่าจ้างในช่วงนี้นะครับก็สามารถที่จะประสานมาทางสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้นะครับหรืออาจจะมีการเลิกจ้างพนักงานเกิดขึ้นซึ่งสิทธิของพนักงานลูกจ้างก็จะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยตามกฎหมายตามอายุงานของลูกจ้างนะครับซึ่งถ้าเกิดประเด็นปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็สามารถติดต่อมาที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้นะครับเบอร์โทรนะครับ 05